สิ่งที่พี่แมนรู้สึกได้เลยหลังจากที่ทาน
ภรรยาร้องเลยนะ
ร้องขอชีวิต
ร้องไห้เลย
<laughs> ร้องว่าที่รักเลิกคึกคะนองได้แล้ว
อ๋อ
แก่แล้วนะ
ที่ต้มยำอมรินทร์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อั๋นสวัสดีพี่อ้วนครับ สวัสดีซานิครับ
สวัสดีนะคะ
เออ
สวยขึ้นนะฮะ
เออ
แหม
ยังเหมือนเดิม พี่ชายของฉันคนนี้ยังเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มีน้องเวทมนต์เพิ่มขึ้นมาพี่
ครับผม
กี่เดือนแล้ว
แมน
3 เดือนกว่าๆจะ4 เดือนแล้วครับ
เป็นไงบ้างฮะชีวิตใน 3-4 เดือนที่ผ่านมา
ได้นอนไหมคะ
มีความสุขมาก มันหนีไม่พ้นการพักผ่อนน้อยอยู่แล้ว แต่มันเป็นการพักผ่อนน้อยแบบมีความสุขจากไม่เคยต้องอ่านภาษาอังกฤษให้มันถูกต้อง เพราะเป็นคนไม่เก่งอยู่แล้ว แต่ว่าเอ้ยเราต้องคำนวณก่อนว่าสำเนียงเราถูกปะวะ
ค่ะ
อ่านการ์ตูน
เพราะเขาจะเลียนแบบเรา
ถูกต้อง
แต่ว่าอันนึงก็แอบได้ยินมาบอกว่าใบเตยก็อารมณ์สวิงอยู่
สวิงครับ เพราะว่า
ตั้งแต่คลอด
ผมก็เพิ่งรู้มาสุภาพสตรีส่วนมากเนี่ย
เป็นอาการปกติ
แค่ยังไม่มีลูกเนี่ย วันนั้นของเดือนหรืออะไรเขาก็จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะการก็เป็น
เป็นไบโพล่าหรือเปล่าตอนนี้ก็งง
ไม่ เป็นเบบี้บูปกติ
อ๋อเหรอ
ฮอร์โมนสวิง
แต่สรุปเหนื่อยมากแมนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ครับ ครับ
รับมือทั้งลูกและเมีย
ก็ต้องมีการเสริมหลาย ๆ อย่าง เช่น ออกกำลังกายนะครับ กินอาหารให้ครบ5หมู่ อันนี้เป็นหลักแล้วแล้วก็มีเขาเรียกว่าตัวช่วย
ครับ
สมุนไพรดี ๆ ที่ทำจากออร์แกนิก ตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์มัน X3 นะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ากินแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยหลาย ๆ เรื่อง เพราะผมเนี่ย ถ้าใครเห็นใน IG อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า sportman ก็ได้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกาย ต่อยมวยเข้าป่านะครับ ก็คือใช้ชีวิตเหมือน ผู้ชายทั่วไป แต่ว่าเราก็วัยเราก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแล้ว จะแตะเลข 4 แล้ว เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองก็สำคัญมากๆนะครับ ช่วยให้ผมเนี่ย ทานแค่วันละ 2 เม็ดก่อนนอน
ครับ
หลับดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีพละกำลังในหลาย ๆ เรื่อง
ดูเขาเป็นคนกระปี้กระเป๋า
กระเป๋า
ครับผม
เอาใส่รอเรือเข้าไปจะสบายหูขึ้น
ครับผม
กระปรี้
กะรี
กระเป๋า
ถูกต้องค่ะ
กระเป๋า
โอเคโอเค
กระเซ้าเย้าแหย่
เย่
นั่นแน่ สิ่งที่พี่แมนรู้สึกได้เลยหลังจากที่ทาน
ภรรยาร้องเลยนะ
ร้องขอชีวิต
ร้องไห้เลย
<laughs> ร้องว่าที่รักเลิกคึกคะนองได้แล้ว
อ๋อ
แก่แล้วนะ คือเราเป็นคน hyper ด้วย
ค่ะ
คือเราทำอะไรที่มัน adventure เยอะๆ heart rate เราต้องดี เพราะฉะนั้นตัวช่วยเหล่านี้มันก็จะช่วยเสริม เพราะฉะนั้นสมุนไพรต่างๆ ที่อยู่ใน MUNZ เนี่ยนะครับเป็นคำตอบที่ดีสำหรับสุภาพบุรุษอย่างผม
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าก็ช่วยทำให้แบบกระปรี้กระเปร่า สดชื่น
อืม
ในทุกๆด้าน ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าในทุกๆด้าน
อืม
ข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกฮะว่าเขาเน้นเรื่องของความเป็นสมุนไพรนะ
ใช
ครับผ่ม
อะไรที่อิงกับธรรมชาติก็สบายใจไปเกินครึ่งละ
ก็พี่อ่านยังดูอย่างเช่นส่วนผสมของเขาเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของถั่งเช่านะครับโสมเกาหลี
ครับ
สารสกัดจากกระชายดำอันนี้สำคัญเนี่ยผมก็ชอบกิน สารสกัดจากหอยนางรม
โอ้
นะฮะแล้วก็มี zinc
ค่ะ
โอ้
นี่ก็สำคัญสำหรับสุภาพบุรุษค่อนข้างที่จะผลิตเองยากแล้ว ถ้าเราวัยเกิน 30 ขึ้นไป ที่สำคัญที่สุดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร MUNZ X3 นะครับมีอย.ด้วยครับ
แล้วอย่าง MUNZ X3 เงี้ยมันเหมาะกับใครที่ควรจะใช้อ่ะ
ผมว่าผู้ชายอย่างผม เพราะว่า ตอนนี้มีลูกใช่ไหมครับ มีงานเยอะดูแลลูกแล้วก็ต้องทำงานด้วย ผมเนี่ยเป็นคนที่ play hard work hard เหมาะเลยตอนนี้ที่ควรจะใช้ชีวิตแบบนี้ทานได้เลยครับ แล้วก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากนะครับผม
ครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงก็ได้
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับทั้งได้ผู้ชายผู้หญิง
ครับก็แปลว่า ซานิ work hard play hard พี่อัน work hard play hard พี่อ้วน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
work hard play hard ก็ได้
วัยอย่างพี่อ้วนก็ทานได้
อ่า
นะฮะวัยไม้ใกล้ฝั่งแบบนี้ยิ่งดี
อ่า
นี่ต้องรีบบำรุงเลยนะใช่ต้องรีบบำรุงแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ดูส่วนผสมแล้วมันน่าซื้อ
ใช่ใช่ ใช่ใช่นอกจากนั้นแล้วนะครับผมมันส์เนี่ยนะครับยังผ่านการวิจัยจากสถาบันต่างๆ แล้วก็ยังเป็นสินค้าที่ผู้ใช้ไว้วางใจอันดับหนึ่งจากสวนดุสิตโพลครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับซื้อมัน X3 นะครับ3แถม2นะครับจาก 5,200 บาทเหลือเพียง 2,275 บาทนะครับตอนนี้นะครับ
ครับแปลว่าได้5กล่องเลยในราคานี้เนาะ
5 กล่องในราคาที่ถูกมากๆก็คือ 5 กล่องในราคา 2,275 บาท โทรเลย 091-769-4693 นะครับหรือว่า add ไลน์ไปที่ MUNZ X3 นะครับหรือไม่ก็ Facebook เลย MUNZ แค่นั้นเองครับโอ้
ใช่ก็สะกดว่า MUNZ
Z
อันนี้คือ Facebook นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น
ครับผม
Line นะครับก็มี
ครับ
at sign ก่อนแล้วก็ MUNZ แล้วก็ X3
3
หรือว่า X3 นั่นเองนะครับ
ครับผม